แก้ไขก็จะถามว่าจะเห็นควรแก้ไขตามที่มีผู้แปรยติหรือเห็นตามที่กรรมาธิการเสียงข้างมากกรรมาธิการได้ให้ความเห็นด้วยครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะ ขออนุญาตท่านประธานนะ
ครับครับผมครับ
ผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิก วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาฮะ แล้วก็ผมได้ แปรยติไว้คำที่สำคัญก็คือว่า เว้นแต่มีกฎหมายกำหนดระยะเวลา ไว้เป็นอย่างอื่นเนี่ย ผมได้แก้ไขว่า ท่านยังไม่ได้ตอบนะท่านประธานกรรมาธิการ ผมได้แก้ไขว่า ในกรณีที่มีกฎหมายกำหนดระยะเวลาไว้แล้ว นะครับ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมศาลนะฮะสามศาลเนี่ยปกครอง ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ศาลยุติธรรมเนี่ยนะครับ หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เขาจะมี เขาจะกำหนด กฎหมายเขาจะกำหนดระยะเวลาไว้แล้ว นะครับ ผมก็แปลว่าแปลยติว่าในกรณีที่มีกฎหมายกำหนดระยะเวลาไว้แล้ว ให้ดำเนินการตามกฎหมายนั้น นะครับไม่ได้ไปยกเลิกนะครับ ให้ดำเนินการตามกฎหมายนั้น โดยหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามมาตราห้า ไม่ต้องกำหนดระยะเวลาตามมาตรานี้อีก แต่ต้องดำเนินการตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ คือต้องดำเนินการตามมาตราเจ็ดมาตราแปดเนี่ยนะครับว่า ท่านจะทำให้เขาเสร็จเมื่อไหร่นะครับถ้าไม่เสร็จต้องแจ้งให้เขาทราบ นะครับแต่ถ้าปล่อยให้มีคำว่าเว้นแต่มีกฎหมายกำหนดระยะเวลาไว้เป็นอย่างอื่นเนี่ย เขามีขั้นตอนในหน่วยงานแล้วเขาไม่แจ้งให้ คนที่ไปยื่นคำขออะไรเนี่ยเขาไม่แจ้งให้ทราบครับ เพราะฉะนั้นเราก็ผนวกเอาว่าถ้ามีกฎหมายกำหนดระยะเวลาไว้เป็นอย่างอื่นแล้วน่ะก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายนั้น โดยหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามมาตราห้าไม่ต้องกำหนดระยะเวลาตามมาตรานี้อีกแต่ต้องดำเนินการตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ครับ ท่านประธานกรรมาธิการช่วย ชี้แจงตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านประธาน ก่อนอื่นต้อง ชื่นชม ท่านเฉลิมชัยนะฮะขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะท่านเป็นคนละเอียด ก็เรียนท่านครับว่า สิ่งที่ท่านแปรยติเพิ่มเติมเข้ามานะครับว่า ไม่ต้องกำหนดเวลาตามมาตรานี้อีกถ้ามีกำหนดเวลาไว้แล้วในกฎหมายอื่นแต่ต้องดำเนินการตามที่ บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้นั้นเนี่ย เรียนท่านครับว่ามาตราหกเนี่ยเป็นมาตราที่พูดถึงเรื่อง การให้หน่วยงานต้องกำหนดระยะเวลา เท่านั้นนะมาตรานี้พูดเรื่องนี้เรื่องเดียวนะเรื่องกำหนดเวลานะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพิจารณากันในมาตราเจ็ด แปด เก้านะ ก็เป็นหน้าที่อย่างอื่นของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมต้องทำ แล้วเรื่องอื่นๆทั้งหมดที่จะเป็นข้อห่วงกังวลของท่านนั้นเนี่ย ผมเรียนท่านครับว่าในมาตราถัดๆไปไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีข้อยกเว้นให้นะฮะ ต่อให้จะมีกำหนดเวลาไว้แล้วในกฎหมายอื่นก็ตามแต่หน้าที่อย่างอื่น ทั้งหมดไม่มีข้อยกเว้นว่าไม่ต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นตรงนี้เรียนท่าน ให้สบายใจได้ครับว่า สิ่งที่ท่านแปรยติ มันมีความชัดเจนอยู่ในมาตราถัดๆไปอยู่แล้วครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับผม
ผมเสรีสุวรรณภานนท์ครับ คือที่ขออนุญาตท่านประธาน ที่ผมแปรยติตัดข้อความดังกล่าวผมฟังท่านเฉลิมชัย ได้ชี้แจงเนี่ยนะครับ ผมก็เทียบดูว่า ข้อที่ผมแปลกับที่ท่านเฉลิมชัยแปลเนี่ย ผมเห็นว่าของท่านเฉลิมชัยเนี่ย ชัดเจนกว่าของผม นะครับผมก็ไม่ติดใจส่วนที่ ผมแปลไว้ว่าเว้นแต่ มีกฎหมายกำหนด เวลา ไว้เป็นอย่างอื่นเนี่ย ที่ผมขอตัดออกเนี่ยผมไม่ติดใจ แต่ผมติดใจ เห็นด้วยกับท่านเฉลิมชัยเพราะชัดเจน นะครับเวลาท่านถามจะได้ จะได้ชัดเจนขึ้นครับขอบพระคุณครับ
ครับ